สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พบกับช่อง
โนเบลชิวชิ
เย้ วันนี้วัน
ตรุษจีน
และเราใส่ชุดตรุษจีนมาเต็มยศเลยนะคะ แล้ววันนี้
ก็จะมา
โนเบลได้ อั่งเปา อั่งเปาเท่าไหร่เดี๋ยวเปิดท้ายคลิปนะคะ แต่ใครอยากให้โนเบลเปิด
ตัวนี้กด 1
กดหนึ่ง ใครไม่ให้เปิด
กด2กดใจถึง1เอ้ย
นะคะ ใครยังไม่ 2,000 คน
กดใจ ต้องกด 2,000 นะห้ามขี้โกง
ใครไม่กด ใครไม่กดไม่แกะ
ไม่กดไม่เปิด ไม่เปิดสิ
และเราก็จะมารีวิว
ของเล่นอันใหม่
ได้จากเมื่อวาน
อันนี้ได้จากเมื่อวานเหมือนกัน
อ่ะ ใครพร้อมแล้ว ไปดูกันเล
มาลุย
ย กันเลยนะคะ
อันนี้แกะไปแล้ว
แกะ ใช่ไหมแกะแม่งานแล้ว ขอโทษที่แกะก่อนหน้านี้นะคะต้องขออภัยด้วยนะ
เพราะว่าแบบ ลืมถ่ายคลิปเมื่อวานเนี่ย
แล้วก็ไม่เรียก ไม่บอกให้มาด้วยอุ๊ย มีสติกเกอร์ด้วยอุ๊ย
มีอันนี้ด้วยนะคะ
อุ๊ยเอาแกะ อุ๊ยมีอันนี้ด้วย อุ๊ย กุญแจ
หวี
กุญแจ
เนี่ยมันไข่ได้นะคะ
ไข ทางนี้เนาะ
แล้วก็หมุน
แกะ อุ้ยต้องเอา
เราเก็บของไว้อยู่ข้างในนะคะเพราะว่าแกะแบบว่า
มันกิ๊บ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยแตก ยังไม่ได้เล่นเลยแตกแล้ว อ้าย
เออ
ภูผาเงียบเงียบ นี่คือของเล่นทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนะคะ ก็จะมีกิ๊บ กิ๊บ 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 กุญแจ แล้วก็ม้าโพนี่
มาคนนี้อยู่ไหน
มงกุฎถอดได้ด้วย
นี่นะคะมาดูนี่นะคะดูนี่นะเนี่ยมัน
เฮ้ยฉันมีอุปกรณ์แล้ว
มีหางใช่ไหมดูมันเขาแถมหวีมาให้ด้วยนะคะสามารถหวีได้
หวีผมคนได้ด้วย อุ้ยผมฉันสวย
จึงวิหาง
อาหมวยอาหมวยแต่ฉัน อาม่า
อามา อาตีหรือเปล่า
ฮะ
อาตี
พี่ตี พี่ตี
สามารถหวีผมจริงอ่ะ
อาตีนั่นผู้ชาย พี่เป็นผู้ชายเหรอ
ขอกดได้ไหม
มาเราจะมา แกะสติกเกอร์ติดกันค่ะ
ที่ลงคลิปเพราะว่าสติกเกอร์นะคะ ไม่ใช่
ลงคลิปรีวิวสิคะ นี่นะ
มาเดี๋ยวมาอันเดี๋ยวมาเรียกของเล่นนี้ให้ดู
เดี๋ยวรีวิวของเล่นเชปังก่อนนะคะ ขอไปติดสติกเกอร์แป๊บหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเข้ากล้อง
รีวิวก่อนพี่เลย เดี๋ยวพี่ติดสติกเกอร์ก่อน
อันนี้นะคะคือ แก้วสามารถเปิดได้ นี่ เสร็จแล้วนะคะ มันจะมีแก้วแล้วก็แบบอันนี้นะคะ กด หนึ่งครั้ง นี่จะไหลออกมา นี่
ขอโทษแทนเสียงข้างนอกด้วยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ
น้องเสียงดังนะทุกคน
ถ่ายคลิปไม่ได้เลยน้องเสียงดังมาก
นี่ นี่
แต่เราจะตั้งใจถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ
ใช่ สามารถดูได้
ติดอยู่อย่ามอง หันหน้าไป
อันนี้นะคะ ของเล่นม้าพวกนี้คือของพี่ NOBEL Chill นะคะ
โนเบลอย่างเดียวก็ได้
เอาโอยูโอ
ไม่ค่อยชอบ
เบาๆเบาๆขอโทษด้วยนะคะ ที่เสียงดัง แล้วก็กระดกกินได้เลยค่ะ แป๊บนึงนะคะทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึง
อังเปาฉัน Fuck you.
ต่อย ต่อย
เฮ้ยภูผาอย่าพูดคำหยาบ
ขอ
ขอโทษแทนน้องอีกครั้งนะคะ
เพราะว่าน้องพูดคำหยาบค่ะ น้องได้ยินมาจากไหนไม่รู้นะคะ
เราไม่ใช่คนสอนด้วยเพราะเรา
เราไม่ได้พูดกับน้องเลย เวลาเราจะพูดอ่ะ เราก็จะไปไกลๆจากน้อง
เราไม่ได้พูดนะคะ
เออจริงด้วยว่ะ
อย่าแบบพูด
แต่พี่พูดอ่ะ
ฮะ พี่ตีพี่เซฟ
อยู่บนรถไม่ใช่บนในบ้าน
อ๋อพี่ตองเคยด่าเรา <laughs> จริงไหม
เออ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวทุกคนด่าอีก
อ้าว
เราไม่เคยพูดคำหยาบเลยนะคะ แต่มีแค่น้องเฉยๆค่ะ
เราก็เคยพูดมั่งนะคะ
พูดนิดนึงค่ะ เพราะแบบน้อง
ฉันเข้ากล้องด้วย
เพราะว่าแบบอะไรวะ น้องแบบดื้อมากเลยค่ะ
ติดสติกเกอร์เสร็จแล้วค่ะ ไม่เห็นนะคะ นี่คือชัดๆ ผมน้องจะยาวมากและหางน้องจะแบบ
มาบีบอ่ะ
เราว่าผมน่าจะต้องสีฟ้าชมพูนะ แต่ว่า งง เดี๋ยวเราจะถักเปียให้น้องเองนะคะ
มัน
ไม่รู้ว่าน้องจะเป็นมะเร็ง
จะเป็นอะไร เดี๋ยวทุกคนนะทุกคนอย่าดราม่านะคะว่าติดกิฟอย่างนี้ทำไมมันหลุดเองนะคะ
เดี๋ยวเราจะใส่มงกุฎให้น้องนะคะ มงกุฎคืออันแสนน่ารัก
น้องให้น้อง
เดี๋ยวเราจะติดกิ๊บใส่
พี่เอากินมาม่าปะ หนูมีมาม่า
ไปเอามาดิ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราขอตัว ไปเอามาม่าแป๊บ
แต่มาม่าช่างน้อยนะแต่หนูมีเยอะ
เอา รอเชปัน นะคะ รอเชปังนะคะ เดี๋ยวโนเบลจะร้องเพลงให้ฟัง วันนี้วันอะไรนะ วันนี้วันอะไรนะ ทุกคนจะฟังว่าวันนี้อะไร จงมีความสุขเอาไว้ จงมีความสุขเอาไว้ เห็นใครเดินมาก็ลาจ้า โอ้โอลองผิดเด้อจ้า ไม่มีคนหาเลยจะทำยังไง วันนี้วันตรุษจีนใช่ไหม วันนี้วันตรุษจีนใช่ไหม แอบดูอะไรแล้วก็ไม่อ่าน แอบดูอะไรแล้วก็ไม่อ่าน ลองมัวเฉยๆนะคะคุณดูอย่าดราม่าเลย ทุกคน เชอปางมาแล้วนะคะ เชอปางมาแล้วนะคะ เร็วโคตรเลยค่ะ ไม่คิดว่ามันจะเร็ว แล้วร้องเพลงจบแล้ว อันนี้คือโนเบลเคยเป็นนักร้องนะคะ
ฉันก็เคยเป็นค่ะ
อันนี้คือโนเบลเคยไปแข่ง มา เฮ้ย สีแดง แดง
เฮ้ย
เหลือง เหลือง ดำ ดำ
เหลืองเหลือง ดำดำ
ขาวก็มี เดี๋ยวโนเบลจะติด
ทุกคนอย่าดราม่านะคะว่าแบบอะไร
ลาบูบู ลาบูบูติดเทรนไปแล้วค่ะ เดี๋ยวอย่าดราม่าเรื่องชุดโนเบลนะคะ มันตัวเล็กได้เท่านี้แหละ ฮัลโหลหาง
ไม่ต้องดราม่าเลย
เดี๋ยวถ้า
นี่ดูชุดอันนี้ไซส์ใหญ่สุด ไซส์ใหญ่สุดแล้ว
<laughs> อันนี้คือต่างกันมากเลยค่ะ
อันนี้ไซส์เล็กใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าปิด
อันนี้ไซส์เล็กเหรอ ไซส์เล็กเหรอ
เล็กสุดแล้ว